สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับมื้อนี้ EP นี้ครับน้องครับ กระถอกเรียบร้อยแล้วครับ กับข้าวที่มีสายพันธุ์ชื่อว่า จัดมินเบอร์ 20ครับพี่น้องโอ้ยตาสะอ่อนห่วงครับ แม่นอีหลีครับพี่น้อง ข้าวนี่สิดกบ่ดกที่บ่ที่หนึ่งนะครับการเลือกสายพันธุ์เนาะพี่น้องเบิ่งครับเป็นตาสะอ่อนบ่ครับ อันนี้กอหนึ่งก็คือหนึ่งเมล็ดเนาะ อันนี้ว่านครับพี่น้องออกตัวว่านที่จักหน่อยครับ อันนี้ผมสิให้เบิ่งต่อห่วงนะครับ นี่คือหนึ่งรวงนะครับ กำลังกลมครับกำลังหางใสครับนี่คือหนึ่งรวงนะครับ หนึ่งรวงนะครับนี่ครับ เบิ่งมานี่ครับ ใบธงใหญ่ครับ ใบธงใหญ่เนาะครับลักษณะใบธงใหญ่ครับสั้นนะครับ นะครับนี่คือลักษณะห่วงครับ ห่วงหนึ่งนี่300 เมตรบ่อยู่ล่ะครับนี่ครับ เนาะก็สิสลับกันเฉลี่ยกันนี่ครับ โอ้ยเป็นตาสะออนบ่พี่น้องครับคุณ เบิ่งก้อนครับ เบิ่งเป็นก้อนอยู่ครับเบิ่ง นี่ครับจัดมินเบอร์20ครับพี่น้อง น้ำพออ้วๆครับพอแล้วครับ หางดหายน้ำแล้วครับบัดนี้ก็สิปล่อยแห้งเนาะครับบัดนี้ นี่คือเพิ่นถอกเนาะอันนี้ก็คือ กอที่เพิ่นอยู่ห่างหมู่นะครับเนาะ หันห่างหมู่เพิ่นได้กินสารอาหารเต็มที่นะครับคือจัดมินเบอร์20หันเพิ่นอยู่ห่างหมู่ ได้กินสารอาหารเต็มที่นะครับก็สิ เป็นลักษณะนี้แหละครับนี่หม่องใดที่แน่ก็สิห่วงน้อย ปนกันไปครับนี่ครับลักษณะห่วง ออกตัวไว้ก่อนนะครับการเฮ็ดข้าวของผมนี่เป็นอินทรีย์เคมีเด้อ ของผมบ่ใส่ยาคุมนะครับเที่ยวหนึ่งเที่ยวสองบ่ใส่เลยครับพี่น้อง ไม่ใช้ยาคุมนะครับปล่อยตามธรรมชาติครับ อาศัยหลักการ คุมน้ำเอาครับ น้ำได้จังหวะเฮาหว่านได้ อาศัยการบำรุงเนาะ บำรุงให้เกิดขึ้นมาให้เขาได้กินหว่านห้องพื้นก่อนเลย ให้มันหนีหญ้าได้เนาะให้มันเกิดก้อนหญ้าเนาะพี่น้องเนาะต้องใส่คำว่ามันเกิดก้อนหญ้าครับ เกิดก้อนหญ้างามก้อนหญ้านะครับ มันก็สิใหญ่ก้อนหญ้าก็สิขึ้นบ่ได้เนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องกับข้าว เจ้าหอมมิ่งขวัญไม่ใช่แม่นครับพี่น้องกับข้าว ละติดปากเว้ยข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญมานะ ปลูกอยู่ข้างกันเนาะพี่น้องแปลงข้างกันคือกันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับเดี๋ยวคลิปนี้สิพามาเบิ่งจัดมินเบอร์20ก็สิเป็นหมากเป็นผลประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ต่อห่วงครับ โอ้ตะสะออนครับสายพันธุ์เขาครับ หนึ่งเนาะเกษตรกรเฮา การเลือกสายพันธุ์ก็มีส่วนสำคัญแหละครับ หันเฮาเลือกสายพันธุ์ที่ดีนะครับเฮาก็มีใช้ ไปกว่าครึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งนะครับ ผู้ลางคนก็เบิ่งอยู่ในคลิปเบิ่งในคอมเมนต์ผู้ลางคนก็ได้ จัดมินอยู่จัดมินบ่แท้ นะครับ ลางคนก็บ่ฮู้เนาะ เฮาก็ฮู้รู้แหล่งที่มา แต่ว่ามันก็บ่แน่ใจว่าชัดเจนบ่ชัดเจนครับ แต่ว่าที่ผมได้มาก็คงสิเป็นคำตอบได้แล้วล่ะครับ ว่าเป็นสายพันธุ์แท้บ่แท้เนาะ ชัดเจนบ่ชัดเจนนะครับ กับจัสมินเบอร์ 20 คันได้ระดับนี้ คือสิบ่แม่นของปลอมแล้วล่ะพี่น้อง จั่งใดก็สิของแท้แน่นอนล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องครับ ก็สิเอาเบิ่ง เอาเบิ่งฮวงเนาะ ลักษณะฮวงเนาะพี่น้อง และแง่ที่บัดนี้ คันบ่แท้ก็จักสิว่าจั่งใดแล้วล่ะพี่น้อง พุ้น เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับ อันนี้เนาะ รอบนี้ผมก็สิทำเอาไว้ทำพันธุ์เนาะพี่น้อง ทำพันธุ์ซะก่อนครับ ทำพันธุ์รอบหน้าพุ้นครับ ก็ยังสิใส่นะครับ รอบนี้เก็บไว้ทำพันธุ์ สิใส่ช่วง รอบหน้าก็สิเป็นปี 2568 เนาะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่เนาะ ปีนี้เฮาก็เก็บพันธุ์ไว้ซะก่อนครับ พันธุ์ข้าวนี่เก็บไว้ข้ามปีก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง สามารถปลูกได้คือเก่าครับ ลักษณะนี้จากหยัง เพราะว่าจากรอบนาปี นาปีมันก็เพาะปีละเทื่อคือกัน เฮาก็เก็บไว้ เพราะว่าแต่กี้หมู่ผมอยู่ทางโคกเนาะ ทางโคกก็เฮ็ดนาปี พันธุ์ข้าวก็เก็บไว้ข้ามปี ยังมาเพาะปลูกอีกเทื่อนึง บ่บอดครับ เกิดดีคือเก่าเนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ กับจัสมินเบอร์ 20 ของแท้ครับพี่น้องครับ ของแท้ โอ้ย ครับ แต่สะออน เอา ข้าวก็เป็นราคาครับช่วงนี้ก็ขอให้เกษตรกรนะครับ อยู่ดีมีแฮง บ่อึดอยากอึดอยู่อึดกินสู่กู้สู่คนครับ สวัสดีครับ